ทุกข์กายไม่สู้ทุกข์ใจ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องพบกับรายการ Living Life นะครับโดย CGN ไทยนะครับสื่อคนไทยเพื่อคนไทยพวกเราทุกคนครับพบกับผมวันนี้นุโรจน์ พานิชครับวันนี้จะมาแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวต่อนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่13นะครับ21ถึง30นะครับอย่าลืมนะครับมี H Humble นะครับเมื่อ2วันที่แล้วเมื่อวานนี้นะครับ H Happy นะครับทอมใจสุขใจวันนี้เป็นตอนที่ Hurt คือทุกข์ใจครับเรามาดูกันครับ
ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 21 ถึง 30
เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงเป็นทุกข์ในพระทัยและตรัสเป็นพยานว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา พวกสาวกจึงมองหน้ากันและสงสัยว่าคนที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือใคร สาวกที่พระเยซูทรงรักเอนกายอยู่ใกล้พระองค์ ซีโมนเปโตรจึงพยักหน้าให้เขาทูลถามพระองค์ว่าคนที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือใคร ขณะที่ยังเอนกายอยู่ใกล้พระเยซู สาวกคนนั้นก็ทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคนนั้นเป็นใคร พระองค์ตรัสตอบว่า เป็นคนที่เราจะเอาขนมปังนี้จิ้มส่งให้ เมื่อพระองค์ทรงเอาขนมปังนั้นจิ้มแล้ว ก็ทรงยื่นให้กับยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอต เมื่อยูดาสกินขนมปังนั้นแล้ว ซาตานก็เข้าไปสิงในตัวเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจะทำอะไรก็จงทำเร็วๆ ไม่มีใครในบรรดาคนที่เอนกายร่วมโต๊ะอาหารที่รู้ว่าทำไมพระองค์ถึงตรัสกับเขาอย่างนั้น บางคนคิดว่าเพราะยูดาสถือกระเป๋าเก็บเงิน พระองค์จึงตรัสบอกเขาว่า จงไปซื้อสิ่งที่เราต้องการสำหรับงานเทศกาลนี้ หรือตรัสบอกเขาว่า เขาควรจะให้อะไรแก่คนจน เพราะฉะนั้นหลังจากยูดาสรับขนมปังชิ้นนั้นแล้ว เขาก็ออกไปทันที ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน
พี่น้องครับในพระธรรมยอห์น13 21ถึง30โอ้โหพี่น้อง อ่านเฝ้าเดี่ยวแล้วเข้าใจถึงความรักพระเยซูพี่น้องพระธรรมยอห์นดีมากๆทำให้เราได้รู้ถึงอิริยาบถการที่พระเยซูได้อยู่กับเหล่าสาวกนะครับใช้ชีวิตด้วยกันอย่างด้วยมีความรักความผูกพันอย่างแท้จริงพี่น้องยอห์น13 21ได้บอกพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงเป็นทุกข์ในพระทัยทำไมครับ ยูดาสทรยศพระเยซู ยูดาสทรยศพระเยซูแม้ในข้อ 26 บอกว่าพระเยซูได้ส่งขนมปัง จิ้ม และยื่นให้กับยูดาสพี่น้องนั่นคือธรรมเนียมที่วัฒนธรรมของยิวครับการยื่นอาหารที่ดีที่สุดให้กับคนที่เขารักพี่น้องนั่นคือการแสดงความเมตตา การแสดงความรักครับแต่ยูดาส กลับไม่เห็นคุณค่าความสัมพันธ์สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับ พระเจ้าเห็นคุณค่าความสัมพันธ์ อยากมีความสัมพันธ์กับพวกเรานะครับพี่น้องจำในอพยพบทที่3ข้อ12ที่พระเจ้าให้โมเสสนะครับบอกว่าออกจากอียิปต์เพื่อมานมัสการพระเจ้าณภูเขานี้ครับ พระเจ้า ไม่ได้บอกให้ไปที่คานาอันเลยนะแต่มานมัสการพระเจ้าก่อนครับมาพบพระเจ้าก่อนพระเจ้าปรารถนาความสัมพันธ์กับเรานะครับดังนั้นทุกเช้าวันใหม่พี่น้องอาจจะฟังตอนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรือขับรถไปทำงานหรือทำอะไรก็ตามนะครับนี่คือ appointment divine appointment เป็นช่วงเวลาที่เราได้พบกับพระเจ้าดีไหมครับบอกว่าพักรบมาพบรักกับพระเจ้าเป็นช่วงเวลาที่เรามาอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าเพราะพระเจ้าปรารถนาความสัมพันธ์คริสเตียนไม่ใช่ religious ศาสนาแต่เป็น relationship ความสัมพันธ์นะครับพระเจ้าปรารถนาความสัมพันธ์กับเรานะครับและนี่พระเยซูก็มีความสัมพันธ์ที่น่ารักมากกับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมนึกภาพถ้าผมที่ไปนั่งอยู่ด้วยแล้วพระเยซูส่งขนมปังให้ผมจะดีใจมากเลยนะครับอยากจะรับประทานด้วยความชื่นชมยินดีนะครับพระเยซูถูกทรยศครับ ถูกทรยศถูกทำร้ายโดยสาวกยูดาสพี่น้องเปาโลใช่ไหมครับถ้าเราดูในจดหมายฉบับสุดท้ายใน2ทิโมธีบทที่4 19ถึง2ทิโมธี4 9ถึง16ครับเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของเปาโลเจ้าเปาโลก็ถูก3ทอถูกทรยศถูกทิ้งถูกเทเห็นไหมครับพี่น้องไปอ่านดูได้นะ3ทอเลยนะเปาโลก็มี ประสบการณ์เดียวกับพระเยซูที่ถูกทรยศนะครับพี่น้องถ้าเรารู้สึกอาจจะร้องไห้เศร้าโศกเสียใจนะครับเป็นไปได้ในสดุดีบทที่56ข้อ8พระองค์ทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ไว้ใส่ขวด ของพระองค์ไว้ นะครับ น้ำตาของเรานะครับพระเยซูทรงเก็บไว้นะใส่ขวดบางคนบอกโอ้พระองค์ไม่พอนะขอตุ่มนะขอองค์ใหญ่ๆหน่อยน้ำตาเยอะนะครับพี่น้องแต่สิ่งนี้ที่สอนเราว่า พระองค์ใส่ใจเรานะครับในความเสียใจความเจ็บปวด แต่ถ้าเราเจอการทรยศการถูกทำร้ายอย่างหนุนใจครับเหมือนดาวิดทำไมครับ ไม่เคยคิดแก้แค้นซาอูลจริงไหมครับนะเหมือนดาวิดครับไม่ได้แก้แค้นไม่ได้ชิงชังซาอูลแต่ได้กลับใจได้ถ่อมใจอยู่เสมอสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับในครอบครัวครับถ้าเราเผชิญความเจ็บปวดความยากลำบากก็อยากหนุนใจนะครับผม เคยนะฮะใน ที่ผมไปช่วยครอบครัว ที่ในศาลเนี่ยนะคุณแม่ผมถูกโกงนะครับเป็นคดีความแล้วคุณแม่ก็เสียใจในศาลมากถูกโกงนะฮะมีผู้เสียหายมากมายคุณแม่เป็นหนึ่งในนั้นครับผมเนี่ย ไปช่วยคุณแม่ในศาลนะครับเห็นคนที่ทำไม่ดีเนี่ยคนผิดเนี่ยนะจำเลยที่ทำผิดเนี่ย ผมรู้สึกไงครับโอ้โหโมโหมากเลยนะ ในตอนนั้นเป็นคริสเตียนเป็นศิษยาภิบาลแล้วนะครับแต่ก็โมโหมากเลยผม ทำไมทำกับแม่เราอย่างนี้นะโดยเฉพาะทำกับคนที่เรารักใช่ไหมครับพี่น้องต้องตอบสนองด้วยความรักให้อภัยยังไงนะครับ หรือที่บริษัทผมปัจจุบันก็ทำงานเป็น CEO ด้วยนะครับผมจำได้นะฮะบริษัท มีความยากลำบากดังนั้นสถานการณ์ที่ประเทศพม่านะครับเรามีตัวแทนแล้วเราก็แต่มีกลุ่มหนึ่งฮะที่เป็นมาจากเยอรมันนะเป็นคนที่สูงอายุแล้วนะ ชื่อมิสเตอร์อาร์นะแกก็มีปัญหากับผมมากเลยนะแกก็แย่งขายคือแล้วคือผมเป็นผู้ผลิตแล้วแกก็มาทำปัญหามาก จนผมบินไปพม่าไปพูดคุยก็ไม่สำเร็จจนเขาบินมาเมืองไทยครับแล้วผมก็เชิญบอสจากที่ ต่างประเทศ headquarter มาคุยเขาไม่สำเร็จยังไงครับคนนี้แบบดื้อมากอายุเยอะเป็นฝรั่งเยอรมันนะครับแล้วก็สร้างปัญหานะผมก็โอ้พระเจ้าเหมือนถูกทรยศ ผมก็โอ้พระเจ้าจะทำยังไงดีวัดวุจิสัตดูจะรักเขายังไงดีโน่นะครับผมก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยพี่น้องและเย็นวันนั้นจำได้ บ่ายๆวันนั้นนะครับ เขาไฟก็ต้องกลับ 2 ทุ่มประมาณประชุมเสร็จสักบ่าย 3 บ่าย 4เขาเหงื่อออกตลอดเลยบอกอยู่เป็นอะไรมิสเตอร์อาร์เนี่ยปรากฏเขาโรคประจำตัวกำเริบ ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ต้องทำไงเขาบอกต้องไปหาหมอที่กลับบินกลับไปย่างกุ้งเท่านั้น ผมเอ้าแล้วทำยังไงแล้ว flight บินตั้ง 2 ทุ่มแล้วเขาไม่ได้อะไรมาเลยนะแบบเขาแบบมาแทบพาสปอร์ตตัวเปล่าเลยนะฮะ แล้วผมเขาต้องรออีก4 ชั่วโมงอ่ะเพื่อจะกลับไปย่างกุ้งแล้วสภาพเหงื่อแตกเหงื่อแตนทั้งตัว แบบใส่สูท ผูกไทอย่างรอเลยนะครับเขาเศร้าสลดมากวินาทีนั้นผมเอาไงดี ก็เลย ทั้งนั้นที่เขาทรยศผมนะฮะทำตัวไม่ค่อยดีผมก็เลยเข้าไปช่วยโดยการที่ ในแลกไมค์ของการบินไทยขออนุญาตนะ ผมก็ แลกไมค์ให้เขาครับผมมีไมค์สะสมบ้างแล้วก็ต้องใส่ชื่อเขาเป็นแคนดิเดต ในบัตรของผมนะฮะ ใน Royal Orchid นะครับก็ใส่ชื่อเขาเป็นแคนดิเดตแล้วก็แลกไมค์โอ้แล้วเพิ่งรู้แลกไมค์ต้องเสียตังค์ด้วยครับต้องเสียเงินอีกนะครับ ต้องเสียเงินให้เขาผมก็งงทำไมเขาไม่ซื้อตั๋วกลับทันทีนะผมก็ต้องซื้อตั๋วให้เขาก็คือว่าแลกไมค์ตัวเองแล้วบวกกับเสียค่า tax ให้เขานะก็ได้ flight บินกลับทันทีเลยครับ เขาก็ รับตั๋วไปแล้วเขาก็มองหน้าผมนะ งงๆแล้วเขา ก็บินกลับไปรักษาขอบคุณพระเจ้าเขาก็ได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วเขาก็ เอาอีเมลมาขอบคุณแล้วเขาก็กลับเยอรมันโดยไม่สร้างปัญหาให้ผมอีกเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องและทุกวันนี้ที่ผมเข้าไปในระบบนะครับของการบินไทยผมไม่ลบออกนะฮะแคนดิเดตนี้ยังจำผมจะเก็บเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้ ให้อภัย นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้รักแม้เขาไม่น่ารักสิ่งนี้พระเจ้าสอนผมครับ รักได้แม้คนที่ไม่น่ารักนะครับหรือในคริสตจักรครับพี่น้องเราจะถูกทรยศถูกพี่น้องบางคนในคริสตจักรทำร้ายใช่ไหมครับ เราจะมีประสบการณ์นี้เข้าใจนะครับให้พระเยซูเช็ดน้ำตาท่านนะครับก็อย่าหนุนใจสั้นๆนะครับถ้าเราเผชิญความยากลำบากแบบนี้นะครับ เราใช้หลักการกขอคอเราพูดพร้อมกันดีไหมครับกขอคอ ขอบคุณมากก็คือกลับใจใหม่ครับผมก็กลับใจใหม่นะครับผมแทนที่จะเครียดแค้นแทนที่จะโมโหผมก็กลับใจใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยแล้วกันกลับใจใหม่แล้วครับขอพระเจ้าเรารักเขาเหมือนพระเยซูรัก คนอีกมากมายแม้เขาไม่น่ารักขอคือ ขออภัยขอโทษถ้าเราผิดพลาดอะไรเราก็ขออภัยขอโทษกันและกันดีไหมครับและคอคือคืนดีกันดีไหมครับเกี่ยวก้อยคืนดีกันคงความสัมพันธ์เหมือนที่ผมได้จบด้วยอย่าง happy ending กับมิสเตอร์อาร์ทั้งที่จะต้องทะเลาะกันนะครับแต่ก็จบได้อย่าง happy ending เพราะผมกลับใจใหม่ขอโทษขออภัยช่วยเหลือกันและคืนดีกันก็ขอเอเมนนะครับก็กลับใจขอโทษขออภัยและคืนดีกันก็อยู่ในใจนะครับวันนี้ถ้าเราทุกข์ใจนะครับ พระองค์พระเยซูก็ทุกข์ใจนะครับทุกข์กายและทุกข์ใจเราอาจจะเป็นไปได้นะครับช่วงนี้อาจจะมีความยากลำบากเศรษฐกิจต่างๆหน้าที่การงานครอบครัว อยากให้พระเยซูเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับวันนี้แม้เราทุกข์ใจขอพระเยซูเป็นกำลังใจครับสาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้แม้เราอาจจะทุกข์กายแต่เราจะมีความสุขใจเพราะพระเยซูทรงอยู่กับเราพระเยซูทรงโปรดช่วยเราให้เรากอขอคอกลับใจอยู่เสมอขอโทษขออภัยและคืนความสัมพันธ์ พระบิดาเจ้าเราจะไม่แก้แค้นเราจะไม่ชิงชังเราจะแม้เราถูกทำร้ายถูกทรยศถูกเทแต่เราจะขอบคุณพระเจ้าและเราจะฝากไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลพี่น้องครอบครัวคริสตจักรไทยวันนี้ให้เต็มไปด้วยความรักความเป็นหนึ่งเดียวกันเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องทุกท่านนะครับฝากพี่น้องช่วยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ CGN ไทยนะครับในทุกสื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับหรือสื่อต่างๆนะครับพี่น้องอย่าหนุนใจนะครับพี่น้องสามารถเขียนแนะนำนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะและพี่น้องเป็นพรสามารถอธิษฐานเผื่อครับและสำคัญอย่างยิ่งนะครับพี่น้องช่วยกันถวายทรัพย์เผื่อนะครับเพื่อ CGN ไทยนะครับสามารถผลิตคลิปที่เป็นประโยชน์ได้อย่างมากมายและพี่น้องทราบนะครับทุกคลิปของ CGN ไทยนะครับมาจากเงินถวายของท่านนะครับอย่าหนุนใจเราทุกคนนะครับที่เราจะช่วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ